สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งนะคะ ที่มีพากลุ่มน้องๆที่รักเรื่องของการทำสมาธินะคะ วันนี้ก็จะมีคุณครูนะคะ เป็นตากล้องให้เราพี่เดือนคุณออฟนะคะ เราเจอสถานที่แห่งนี้ตอนที่เรามาที่บ้านคุณป้า แล้วมีความรู้สึกว่ารถที่มันวิ่งมาแวบแรกเนี่ย มันมีคลื่นพลังงานที่มีความเย็นนะคะ เย็นสบายแปลกๆวิ่งเข้ามาในรถ ก็คุยกับคุณครูว่าตรงนี้มันมีสถานที่แปลกจังนะ แล้วเราก็นัดกันนะคะ ว่าจะมา ดูสถานที่แห่งนี้แล้วก็นัดกันมานั่งสมาธิ เราจะนั่งสมาธิกันตรงช่วงนี้นะคะ มันมีความยาวอยู่ประมาณสัก 300-400 เมตรได้มั้งคะคุณครูนะสัก 300-400 เมตรจากตรงนู้นแล้วมาตรงช่องทางหลังเนี่ยค่ะ มันมีต้นไม้ที่ใหญ่โตแล้วก็มีความพิสดารเนาะสัมผัสได้นะถึงความแปลกพี่เดือนรู้สึกไงบ้างคะ
รู้สึกว่าตรงนี้มีพลังงาน ที่ดีมาก
อือฮะ
โดดเด่นที่สุดเข้ามานี่สัมผัสได้เลยโดยเฉพาะ
เนาะ มัน
ต้นที่สวยมากเลย
โดดเด่นมากอ่ะเป็นคลื่นพลังงานที่ดีด้วยที่มันดีมากๆเลย
ใช่ เรารู้สึกตั้งแต่แวบแรกที่เรา ลงมาเลยอ่ะ
นี่ขนาดพูดนะขาเย็นๆเลยนะขาด้านซ้ายเราเย็นๆก็เลยเอาดอกไม้มาไหว้ศาลเจ้าที่นะคะ แล้วก่อนที่เราจะทำการนั่งสมาธิหมู่กันนะคะ เราจะนั่งสมาธิหมู่ที่นี่โดยตั้งพีระมิดแล้วก็เราก็จะ ทำวิธีการนะคะ ขอ บารมีเจ้าที่นะคะ เปิดทางให้พวกเราได้ทำกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ในเรื่องของจิตวิญญาณเรื่องสมาธิให้มากขึ้น ให้กระจายไปสู่ผู้คนได้มากขึ้น แล้วก็ ไม่มีอุปสรรคใดๆนะคะ ก็จะมีแต่ความสะดวกสบายโปร่งโล่งเบาให้เราได้ทำกิจกรรมนี้ได้ เท่าที่เราจะ ถูกพาไปนะคะด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์พาเราไปนะคะจิตวิญญาณของเราด้วยที่เรามีความบริสุทธิ์ใจที่เราจะทำตรงนี้ อันนี้เราก็จะมาขออนุญาตเจ้าที่นะคะ แล้วก็ขอพรท่าน งั้นคลิปนี้เราจะให้พรทุกท่านไปพร้อมๆกันกับเพื่อนๆนะคะ ท่านใดได้เห็นได้ดูหรือว่าได้เข้ามาคอมเมนต์เนี่ย ทุกพรที่เราขอก็จะเป็นของท่านด้วยเช่นกันค่ะ เราถือว่าทุกท่านเห็นทุกท่านก็ได้พรหมดนะคะ อันนี้เราก็จะไปไหว้เจ้าที่กันนะคะไป
ได้ไหมได้อยู่นะ
วันนี้ ลูกกับกลุ่มน้องๆนะคะ เป็นพวก ฝึกพัฒนาอาสาในเรื่องของการพาคนนั่งสมาธิหมู่ เราผ่านมาตรงสถานที่ของท่าน เรามีความรู้สึกว่าที่บริเวณนี้มีความพิเศษและความศักดิ์สิทธิ์ เราจึงมากราบนะคะ มาขออนุญาตทำกิจกรรมเปิดมิติทางพลังงานนะคะ ไม่ว่ามิติทางพลังงานนี้จะเป็นประตูไปสู่ดินแดนใดที่เป็นดินแดนที่ดีงามนะคะ เป็นดินแดนของผู้มีจิตเมตตา อันเป็นดินแดนของเทพต่างๆนะคะขององค์พญานาคต่างๆหรือเมืองลับแลต่างๆก็ขอให้ได้เปิดมิติพลังงานเหล่านั้นให้เราได้สัมผัสให้เราได้รับรู้ในคลื่นพลังงานของแต่ละท่านที่กำลังนั่งสมาธิต่อจากนี้ไปนะคะวันนี้เรามาขออนุญาตขอให้ท่านดูแลปกปักรักษาคุ้มครองพวกเราขณะที่นั่งสมาธิอย่าได้มีพลังงานใดๆที่ไม่ดีแอบแฝงเข้ามาทำให้จิตอันบริสุทธิ์ของพวกเรานั้นมีความไม่มั่นคงนะคะก็ขอ ถวายดอกไม้นะคะเป็นเครื่องสักการะบูชา ท่านเจ้าที่นะคะณศาลแห่งนี้ไม่ว่าท่านจะเป็นใครเพราะเรายังไม่ได้สัมผัสในชื่อของท่านแต่เชื่อว่าเป็นพ่อปู่ฤาษีค่ะนะคะจากนิมิตที่ได้นั่งสมาธิเห็นถ้าหากแม้ศาลตรงนี้เป็นที่ของพ่อปู่ฤาษีก็ขอให้พ่อปู่ฤาษีดูแลคุ้มครองพวกเราและเปิดมิติทางพลังงานให้พวกเราได้สัมผัสได้เห็นแล้วก็ขอพรให้พวกเราประสบความสำเร็จในกิจการงานที่จะทำต่อไปด้วยเถิด ด้วยความนอบน้อมด้วยความเคารพค่ะ ค่ะเชิญค่ะ คุณครูเจ็บ
กำลังถ่าย
อันนี้เดี๋ยวเราก็จะไปทำพิธีละ นะคะ โอเคค่ะ วันนี้เอมี่นะคะได้ตั้งสนามพีระมิดเสร็จแล้วนะคะสวยงามมาก อันนี้มีความเชื่ออยู่อย่างหนึ่งนะคะอันนี้คือความเชื่อเขาบอกว่าถ้าหากว่าใครเจอเครือเถาหลงเนี่ยไม้เครือเถาหลงเนี่ยค่ะเป็นเครือเกี่ยวกับไม้พันธุ์นะคะมีลักษณะเหมือนกับ คดเคี้ยวเหมือนงูนะคะตัวงูถ้าหากว่าคนเดินป่าเนี่ยข้ามเครือเถาหลงเนี่ยจะทำให้คนนั้นหลงป่าแล้วออกมาไม่ได้นะคะแต่ว่าคนคนนั้นก็จะไปเจอมิติของหลากหลายนะคะพลังงานที่อยู่ในป่านั้นวันนี้เอมี่มาเปิดมิติทางป่านี้นะคะซึ่งเชื่อว่าไม่มีใครทำอย่างนี้มาก่อนในแวกนี้นะคะเอมี่ก็เลยมาใช้ตัวเครือเถาหลงนะคะเป็นตัวช่วยในเรื่องของการเปิดมิติสนามพลังงานของพีระมิดด้วยนะคะ เครือเถาหลงอันนี้นะคะจะใช้วางไว้เป็นประตูแรกนะคะเอมี่จะวางลงอย่างนี้นะคะ อันนี้ เสร็จแล้วก็จะให้น้องๆนะคะที่จะนั่งสมาธิเนี่ยเดินข้ามเครือเถาหลงเขาบอกว่าถ้าใครข้ามเครือเถาหลงแล้วเนี่ยมันจะเข้าไปสู่อีกมิติหนึ่งในเรื่องของสมาธิงั้นเดี๋ยวเราจะเดินข้ามเครือเถาหลงนะคะแล้วก็จะเข้าไปประจำจุดต่างๆที่นั่งสมาธิพีระมิดกันอันนี้เป็นอันดับแรกเลยเดี๋ยว เอมี่จะเดินข้ามก่อนเลยเป็นคนแรกนะคะอธิษฐานก่อน ขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาเปิดทางนะคะเราจะใช้เถาวัลย์ของเครือเถาหลงอันนี้นะคะเป็นเส้นทางเปิดประตูมิติทางพลังงานขอให้น้องทุกท่านที่นั่งสมาธิที่นี่มาแผ่บุญที่นี่ให้กับเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกดวงวิญญาณทุกสรรพสิ่งที่นี่ได้รับกระแสแห่งแสงสว่างแห่งบุญกุศลที่พวกเราสร้างกันมาขอให้ท่านเปิดทางเปิดทางเปิดทางให้พวกเราได้เห็นได้เข้าถึงญาณปัญญาอันสูงสุดเปิดทางให้เราเข้าถึงสมาธิจิตอันแรงกล้าเปิดทางให้เราพบกับเส้นทางที่จะนำเราไปสู่เส้นทางของผู้ฝึกปฏิบัติจิตที่สง่างามได้ต่อไปค่ะ เขาบอกว่าต้องข้ามขาซ้าย
ขาซ้าย
มา ตามมาตามขาซ้ายมา ตามขาซ้ายมา
คุณครูตาม
อันนี้คุณครูเดินมาคุณครูข้ามมา
ขาซ้าย
ขาซ้ายข้ามมาโอเคประจำจุดได้เลยค่ะอันนี้ เราก็จะวันนี้ออกนะคะเพื่อ
พี่เดือนเลือกไปเลยพี่เดือนสีม่วงดูมาสีม่วง
จะไปปิดประตูด้านหลังตอนเลิกงานนะคะเอาไปปิดตรงนู้นทีแล้วเดินข้ามออก
พี่เดือนม่วงด้วย
อันนี้เราจะวางไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ เชิญนั่งสมาธิกันได้ค่ะ
ม่วง
ร้อนไหม